เปากันช่าง
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมเสี่ยเปาเคมีนะครับ วันนี้มา อยู่กับเจ้าตัวนี้ครับคูโบต้า DC 70G นะครับ 70G Plus ครับ กับงานไล่เบาปากคอตู้ครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์นะครับ
ในเขตรถนะครับ
สูตรเดียวกันทำสูตรเดียวกันทุกคันนะครับ อันนี้ยกฝาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ติดซีลกันฝุ่นนะครับ เสี่ยศักดิ์สั่งลุยนะครับอันนี้ เสี่ยโยจัดให้ครับ เป็นจิ๋วเกษตรนะครับ สาขาเกษตรวิสัยครับ สาขาร้อยเอ็ดครับอันนี้ คูโบต้าเป็นจิ๋วเกษตรนะครับ
ครับผม ครับ
ทำงานไล่เบานะครับ
อยู่ประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ
ก็ตัวรถเสร็จแล้วนะครับ กับ
ครับก็ต้องทำทั้งระบบ
ยกฝาตัดฟันนะครับ แล้วก็ ตัวกับโซ่ยกคอนะครับ ทางอู่ไม่ได้รับทำคอสปริงนะครับ
ผมต้องทำทั้งระบบครับทำแต่เกี่ยวดันตู้มันไปไม่ได้อยู่ครับ
อันนี้
เพราะแต่ป่ามันคล่องรุดครับต้องทำป่าโคตู้ทั้งระบบเหมือนที่ทำในยูทูบ
ข้อดีของ การยกคอนะครับ ไม่ต้อง
8,500ครับ70
เจาะฝานะครับ ไม่ต้องเจาะคอนะครับ
ก็
เสียรถนะครับ นี่ก็ยกฝาเรียบร้อยครับ
ไปทำที่บ้านนะครับแล้วก็ทำที่บ้านมันก็มีค่ารถอะครับค่ารถที่ตามระยะทางครับ อยู่อำเภอไหนครับ ราศีสไลด์
ตัดฟันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ แล้วก็มี ยกให้ ทำตัว ฟางลงกลางร่องนะครับ มองดีๆนะครับ FC เห็นองศาเดิมครับเนี่ย องศาเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วจะปัดมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แค่เปลี่ยนองศานะครับ ส่วนตัวฟันเราก็ จัดให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตดูจากด้านหลังนี้นะครับ ตัวฝาจะยกสูงจากนิ้วนวดนะครับ ยกสูงจากฟันตู้นวดนะครับ ก็ตัดฟันสเต็ปอู่ช่างเทคนะครับ เป็น ของสูตรนะครับ สูตรอู่ช่างเทคนะครับ เดี๋ยวจะยกปากไปเชื่อมในร่มนะครับเพราะแดดร้อนนะครับ อันนี้อากาศร้อนนะครับดู ร้อนอบอ้าวมากเลย มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ เกาะปากนะครับ เอาปากไปทำในร่มนี้แดดมันไล่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ครับตรงนี้แดดร้อนแล้วนะครับเดี๋ยว จะดึงปากไปเชื่อม ตรงที่ร่มนะครับ ตัวนี้ผู้โผล่นะครับถอดออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัวใบเกลียวอันเก่านะครับเราก็จะเลาะนะครับเพื่อจะได้รับกับใบเกลียวที่เราเสริมไปนะครับ นะเจ๊เจียง เดินตัวนายว่าโอ้หนึ่งขาย นะครับ สนใจติดต่อครับอู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ Facebook วุฒิชัยผินสู่ครับ 086-259-6335 นะครับ อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ วันนี้ก็เป็นใบเกลียวนะครับที่เรา เตรียมมานะครับ เดี๋ยวจะ ต่อใบเกลียวนะครับ เสริมใบเกลียวนะพี่น้อง
ทำไปให้ลูกเรียนจบ
เสริมใบเกลียวแล้วนะครับ
เดี๋ยว ไม่รู้
เป็น DC 70นะครับ
ช่วยเราจะไปสู้
ก็
โอ้ย บ้าเอ้ย
ไล่เชื่อมมาเรื่อยนะครับ
ไม่ลวดมันแกว่งอย่างเงี้ย ทีมเรา เอา
Chẳng thiên nó sling.
วิล วิลติด วิลติดใต้ พี่ไทยดำเจจูเลย อ่ะพี่ลงไป อ๋อ อ๋อ นี่เลยฮะ
เสริมไม้เกลียวเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ จะไล่เก็บแนวเชื่อมนะครับ ไล่เก็บ ตะเข็บเชื่อมนะครับ
ไม่เธอเงียบ
แหมเสียงเชื่อมหวานๆนะพี่น้อง ก็ FC ที่นั่งดูก็ เอาแว่น มาใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวปวดตานะครับ อย่าจ้องนานนะครับเดี๋ยวปวดตาครับ
ดินเลย
ครับ FC ท่านใดที่ชอบ ตะเข็บเชื่อมแนวนี้นะครับก็ ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ คอมเมนต์มาติชมกันได้ครับ ถ้าชอบก็ขอ สติกเกอร์สักหนึ่งดวงนะครับ ขอสติกเกอร์ยกนิ้วสักหนึ่งดวงนะครับนิ้วไหนก็ได้ครับ
ตีไม่ต้องเรื่องหรอก อ่ะทำไม ที่ สุดท้ายเลย
ดูนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ นี่มีเรื่องมาเลยเอาพลูไป
กูสั้นกูสั้น กูสั้น
หนุ่มเก่งเลย
ถ้า FC ชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ครับ
กล้วยมือเลยสด
นี่นะครับ นี่
ๆไม่
แม่ตะเกียบเชื่อมนี่ ถือว่า พอใช้ครับ เรียบร้อยนะครับเก็บงาน เสริมเกลียวดันนะครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทศเตอร์ครับ พอแนวเชื่อมก็ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยน นะครับ แนวเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับ
เลยคิม
ก็ฝาก FC นะครับให้คะแนนติชมกันได้นะครับ ช่างเชื่อมมือสั่นแล้วนะครับ ต้องตัดลวดให้สั้นนะครับ <laughs>
สู้
สั่นสู้นะครับ ต้องเติมนะครับ
เปิดข้างก่อน ร้านตราฟ้าขาว
ตัวนี้ก็ กลับมาใส่สเตอร์เดิมนะครับ ทีแรกก็ใส่สเตอร์ซิ่งครับตัวนี้เปลี่ยนมาใส่สเตอร์เดิมแล้วนะครับ นี่ครับดู พอใช้ได้นะพี่น้องนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานไล่เบาครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์นะครับ สเต็ปจวดอู่ช่างเทคนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ ต่อมาได้ครับ 0862596335 ครับช่างเทคครับ วุฒิชัยผินสู่ครับ Facebook
สารรถพยาบาลยกนั่ง จำกัด
เย้ยทีเลขน้องเลย นะครับตามนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ครับอู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ Facebook วุฒิชัยผินสู่นะครับ 0862596335 ครับ สำหรับลูกค้าที่ ท่านใดที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ
ไม่พลาด
ไม่พลาด <laughs> ไม่พลาด
ไม่พลาด
และไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ
เจอกันอีกทีหน้า
เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ